นี่คือ Super Flower มันกลับมาแล้วกับ1,000 วัตต์ราคาโคตรเบาฮะ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU ครับ วันนี้อยู่ข้างตัวผม มันคือ Super Flower PSU เอาจริงแล้ว Super Flower เนี่ย มันเป็น power ที่ดังมาก แล้วก็มีชื่อเสียงมาก ๆ ต้องใช้คำว่ามาก ๆ ใน decade หรือว่าใน 10 ปีที่ผ่านมา ในทศวรรษที่ผ่านมามันดังมาก แต่ว่ามันจะมีช่วง blank ของมันก็คือ อาจจะเป็นช่วงประมาณสัก2-3 ปีที่มันหายจากตลาดประเทศไทยไป ต้องใช้คำนี้นะครับ คือ Super Flower เป็นยี่ห้อดังจากไต้หวันอยู่แล้ว แต่ว่าคือเกรดมันชนกับรุ่นใหญ่ๆได้เลย แล้วก็รวมถึงเขามีโรงงานของตัวเอง และผลิต power supply ให้กับยี่ห้อดังๆ หลายยี่ห้อนะครับดังนั้นเนี่ย Super Flower เนี่ยการันตีเลย ถ้าใครเล่นคอมมาคุณจะรู้ว่า Super Flower ไม่ธรรมดานะครับดังนั้นนี่คือ power supply จาก Super Flower ที่เราแทบไม่ต้องสงสัยในประสิทธิภาพของมันเลย ไม่ต้องสงสัยเลยของแม่งโคตรดี ดังนั้นเนี่ยวันนี้ Super Flower ณปี 2568 2025 มันกลับมาแล้วกับ Super Flower ตัว LEADEX 7 Platinum Pro 1000 วัตต์ 1000 วัตต์ 80 Plus Platinum ในราคาถือว่าถูกนะครับ 5,890 5,890 คุณได้ 1,000 วัตต์ 80 Plus Platinum Support ATX 3.1 หมายความว่ามัน Support ตัวการ์ดจอรุ่นใหม่ด้วยนะครับ อันนี้คือไม่ต้องกังวลเลยนะ Support รุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Support 50 Series ด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย LEADEX ตัวเนี้ยเป็นตัวรุ่นที่ 7 Platinum Pro ตัวนี้รองรับ ATX 3.1 อยู่แล้วนะครับ แล้วก็รองรับพลังงานได้สูงสุดถึง 200%นะครับ มี Terminal HCS นะครับ และตัวเชื่อมต่อ 9 pin แบบ Dual Patent นะครับ ก็คือมีการออกแบบตัววงจรมาให้ปลอดภัย รวมถึงขั้วที่สำคัญที่สุดคือ 12บวก4คือ 16 pin บนการ์ดจอเนี่ยออกแบบมาได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ลดปัญหาการหักงอคือตัวเชื่อมมันออกมาได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแผงโมดูลก็เหมือนกันนะจะเป็นตัว Dual Patent นั่นเองนะครับที่เขาจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า supply สำคัญเนาะอย่างที่ผมอธิบายไปว่าสุดท้ายแล้วคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยจะเป็น i9 จะเป็น 4090 หรือแม้กระทั่งจะเป็น 5090 ก็ตามแต่นะครับล้วนแล้วแต่ต้องใช้ power supply ที่มีความปลอดภัยที่มีความเสถียรภาพรวมถึงมีคุณภาพที่ดีนะครับแน่นอน power supply มันคือการทำหน้าที่กระแสสลับ AC ที่เราเสียบปลั๊กบ้านเราทั่วไปเนี่ยจะเป็นกระแสสลับ 220 โวลต์ให้แปลเป็น 3.3 โวลต์ 5 โวลต์ 12 โวลต์ก็ว่ากันไปนะครับดังนั้นตัวแปลงสำคัญไม่ได้ช่วยเพิ่ม frame rate ไม่ได้ช่วยเพิ่มความแรง แต่ยืดอายุรวมถึงทำให้การจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ที่มีค่าใช้คำว่าที่มีค่านะของคุณนั้นมีความเสถียรในการใช้งานมากยิ่งขึ้นเขาเรียกว่าอย่าตกม้าตายอย่าตายน้ำตื้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย Super Flower ก็ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับพัดลมตัวใหม่เป็นแบบ FDB ฮะ 140มิลลิเมตรนะพัดลมใหญ่ด้วย 140มิลลิเมตรซึ่งปกติแล้ว power supply ทั่วไปอาจจะ 120 มิล แต่อันนี้คือให้มาทั้งหมด 140 มิล ดีไซน์ใบพัดเนี่ย 9 ใบ ช่วยเพิ่ม air flow แล้วก็การระบายความร้อนที่ดีนะครับ แล้วก็มีระบบนะครับ RPM หรือว่า PWM ด้วย ก็คือมีระบบ Pulse Width Modulator ที่แม่นยำเพื่อลดเสียงรบกวนด้วย พูดง่ายๆคือถ้าไม่ได้โหลดหนักก็ไม่หมุน โหลดนิดนึงก็หมุนนิดหน่อยนะครับโหลดเต็มที่ให้หมุน 100%เป็นต้น เสียงก็จะช่วยเรื่องเสียงเวลาเราอยู่ใน idle mode พัดลมก็ไม่หมุนนะครับ โอเคไหมตัวลูกปืนบริเวณนี้มันจะมีทองแดงที่เป็นรอบๆลูกปืนด้วย อันนี้เพิ่มความเสถียรแล้วก็ความทนทานด้วยนะครับ โอเค แล้วก็จะมี Super Connector Super Connector ก็คืออยู่บริเวณตรงตัวของ power supply ที่ต่อ Universal คุณสามารถใช้ Super Connector ตัวนี้นะครับในการต่อ CPU ต่อการ์ดจอหรือต่ออะไรก็ได้นะครับ ใช่ ก็จะมีเทคโนโลยีเช่นการ 24 pin เนี่ยก็จะเพิ่มความสะดวกในการติดตั้งก็คือจะมีเข้ามาทำให้ปกติแล้ว 24 pin เนี่ยเขาจะดึงเข้าดึงออกค่อนข้างยาก อันนี้จะมีตัวช่วยให้การติดตั้งแล้วก็ดึงออกได้แบบง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ มีระบบป้องกันดีมากฮะการป้องกันแล้วก็การจ่ายไฟที่ direct current หรือว่า DC ที่เสถียรครับไม่ว่าจะเป็น 12 โวลต์ 5 โวลต์ 3.3 โวลต์นะ 3.3 โวลต์เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของจำพวกอะไรครับ RGB ทั้งหลาย RGB ชิปคุมแรมคุมอะไรอย่างเงี้ยที่มันจ่ายไฟเล็กๆก็แรงดันไฟแค่ต่ำหน่อย USB อะไรอย่างเงี้ยถ้า 5 โวลต์ก็จะพวกพัดลมเล็กๆ USB อย่างเงี้ยแล้วก็รวมถึงพวก hard disk drive อะไรพวกนี้จะ 5 โวลต์แต่ถ้า 12 โวลต์นี่คืออุปกรณ์หนัก 12 โวลต์นี่คือพวกการ์ดจอกับพวก CPU ที่ต้องการ require หรือว่า request การจ่ายไฟหนักๆก็จะเป็นแรงดันไฟ 12 โวลต์แทนทุก power supply ก็จะเน้นที่ 12 โวลต์เป็นหลักนะครับ โอเค แล้วก็มีค่าของ output ที่ออกมาได้ดีมากนะครับ โอเค ก็คือเป็น single rail หมดแหละนะครับ เป็น single rail ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ 5 โวลต์ก็จะมีการปรับปรุงประสิทธิภาพด้วยขึ้นมานั่นเองนะครับ 100% modular อยู่แล้วนะครับ โอเค อันเนี้ยถอดสายได้ทั้งหมด 100%นะครับ พร้อมสายที่เป็นตัวใหม่เป็นสาย ribbon ที่ยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ออกแบบมาให้ง่ายต่อการที่จะจัดเก็บสายไฟ เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันว่า cable management ได้ง่ายขนาดไหนนั่นเองนะครับ สายเป็นสายใหม่ด้วย เป็นแบบ ribbon นั่นเองนะครับ แล้วก็รวมถึงรองรับ 80 Platinum ด้วยนะครับ Certify ประสิทธิภาพคือ 90% 92% 89% นะครับ ก็คือพูดง่ายคือ 80 Platinum เนี่ย ถ้าคุณจะใช้โหลด 20%มันจ่ายได้สูงสุด 90%นึกออกไหมถ้าคุณใช้โหลด 50%จ่ายไฟได้สูงสุด 92%โหลด 100%จ่ายไฟได้ 89%โอเคนะ ไม่แย่ อันนี้คือมาตรฐาน 80 Platinum จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวเก็บประจุเนี่ยจะเป็น 100% Japanese Capacitor ด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของแผงวงจรแล้วก็ตัวบอร์ดหลักด้วย และทนทานสูงสุดถึง 105 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็การจับแรงดันไฟฟ้าก็ใช้ในบ้านเราได้เลยนะครับ มันได้ทั้งหมด 100 โวลต์ไปถึง 240 โวลต์นะครับ พร้อม Active PFC คือมีหมดเลย รองรับมาตรฐาน ATX 12 โวลต์ 3.1 นะครับ แล้วก็ EPS 12 โวลต์เวอร์ชัน2.92 นะครับ รองรับตัว Energy Star นะครับอยู่แล้วเนาะมีระบบป้องกันหลายอย่างครับ การป้องกันแรงดันไฟฟ้าสูงเกินนะครับ ไฟกระชาก ไฟเกินกำลังไฟเกิน และวงจรนะครับ แรงดันต่ำนะครับ อุณหภูมิสูงนะครับ แล้วก็การทำงานในแบบไม่มีโหลดก็จะมีระบบป้องกันตรงนี้ด้วยนะครับ รองรับบอร์ดทุกอันฮะอยู่แล้วนะ CPU หลาย core Intel อะไรอย่างเงี้ย รองรับ SLI รองรับ Crossfire นะครับ มีการทดสอบการเปิดปิดของ power ตัวนี้มากกว่า 2,000 ครั้งนะครับ แล้วก็ใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ไม่มีสารตะกั่วนะครับ โอเค ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการประกอบคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งที่แบบโอ้โห เอาไปเล่นเกมอย่างเงี้ยยัดกับ 4090 อย่างเงี้ยก็ไหว 4080 Super 5090 พวกนี้ก็สบาย รวมถึง CPU เช่น Threadripper พวก i9 Ryzen ที่กินไฟหนักๆ ก็เหลือเฟือนะครับ มีหัวต่อ PCIe ให้อยู่แล้วนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับหลักๆแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับ การจ่ายไฟเหลือ 80 Plus Platinum การันตี ระบบป้องกันเยอะนะครับ มีสายครบครันนะครับ สังเกตดูว่ามันจะบอกว่า AC input แล้วก็ DC output เขาก็จะแปลงไฟจากกระแสสลับให้กลายเป็นกระแสตรงนั่นเองนะครับ โอเค กระแสสลับที่เข้ามาก็ปกติ 100 โวลต์ถึง 240 โวลต์ output ก็จะมี 3.3 โวลต์ 5 โวลต์ 12 โวลต์ตามลำดับนั่นเองนะครับ แล้วก็ไอ้ลบ 12 โวลต์นี่เป็น ground นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี USB เข้ามาด้วย ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะดูกันเนี่ย มันจ่ายไฟ 12 โวลต์ได้สูงสุดถึง 83.3 แอมป์หรือว่า1,000 วัตต์นั่นเอง ดังนั้น total นี่คือ 1,000 วัตต์นะครับ 1,000 วัตต์ตรงนี้ นี่คือ Super Flower โคตรเท่ผมชอบวันนี้ผมใช้ส่วนตัวนะอันเนี้ย Super Flower ครับนำเข้าโดย ARC ครับ Ascending Resources อันนี้เป็นแบรนด์ไต้หวันแท้ๆเลยนะครับ นี่คือ Super Flower กลับมาแล้วนะ นี่รับประกันเลย เป็นรูปดอกไม้อะไรเงี้ยเนี่ยเป็นรูปผีเสื้ออย่างเงี้ยกลับมาแล้ว Super Flower ครับ LEADEX Platinum 7 Pro นะครับจบเลยนะนี่คือ Super Flower นะครับ ด้านนี้ก็จะมีมาตรฐานการจ่ายไฟที่เหลืออยู่แล้วนะครับมันคือ80 Platinum เว้ยมันคือโหดอยู่แล้วเห็นไหมนี่ก็จะบอกอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเปิดโหมด Eco On อย่างเงี้ยครับถ้าเราไม่โหลดเลยอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าอุณหภูมิถึงประมาณเนี้ยมันก็จะหมุนแค่800 รอบอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่า 12 โวลต์ขึ้นไปถึง T max เงี้ยจะหมุนไปที่ 1,700 รอบประมาณนั้นนะครับอันนี้คือ Eco Mode อันนี้คือ Auto Mode นั่นเองก็จะมีบอกอย่างนี้ไปแกะดูกันเถอะว่าข้างในจะเป็นยังไงครับเดี๋ยว unbox กันฮะโอเค แกะมาปุ๊บโอเคอันดับแรกก็จะมีซองอันนี้ปกตินะครับ แล้วก็จะมีสายโอ้สายเยอะฮะอันนี้จะมีน็อตที่เชื่อมต่อกับเคส อันนี้ให้มาอยู่แล้วปกตินั่นเองครับโอเค สายโอ้โห สายใหญ่ปกติเนอะถ้า power ขนาดนี้สายเขาสายต้องใหญ่อยู่แล้วนะครับโหสายหนาเนี่ยสายหนามากผมไม่ดูสายเลยแสดงว่ามันรองรับการจ่ายไฟได้เยอะนะครับโอ้โหสายหนาปักเลยครับสายดูดิสายหนามากอันนี้ โอ้สายทนความร้อนถึง105เซนนะ300 โวลต์สูงสุดชิบหายรับหมดเลย 1.31 ตารางเมตรกำลัง2สายไฟ 3 เส้นอะความหนา 1.31 ตารางมิลลิเมตรอะสายไฟหนาเป็นมิลอะข้างในนะมันคือสายไฟทองแดงข้างมิลนะ3เส้นตรงนี้แล้วเรารับสูงสุดถึง300 โวลต์ดูดิโคตรใหญ่โคตรหนา อันนี้คือเขาเรียกว่าสาย AC นะครับคราวนี้ อุปกรณ์ที่เขาให้ก็เต็มกล่องเลย อันนี้จะเป็นอะไรฮะ8 pin VGA เห็นไหมเขาจะมีสัญลักษณ์โลโก้ VGA อยู่ด้วย อันนี้คือ8 pin VGA เขาจะให้มาด้วยโอ้สายให้มาครบเลยฮะ ครบเลยอันนี้ อันนี้ก็8 pin VGA อันนี้เราน่าจะไม่ได้ใช้กันนะ เพราะส่วนมากถ้าระดับนี้ก็ต้องประกอบกับพวกแบบ 5090 อยู่แล้ว ให้8 pin มา 3 ช่องอะอันนี้8 pin 3 ช่องนะ อันนี้6บวก2หมดเลยนะครับ6บวก2หมดเลย อันนี้ SATA ไม่น่าจะใช้หรอกอันเนี้ย SATA 3 ช่อง SATA ที่เป็น SSD SATA ฮาร์ดดิสก์ได้แบบ SATA นี่ก็เผื่อไว้ อันนี้เป็น Molex Molex ก็น่าจะไม่ได้ใช้หรือเปล่า Molex ก็แถมมาให้นะ Molex 12 โวลต์แถมมาให้ด้วย ให้มาเยอะมาก อันนี้สาย main หลัก 24 pin นี่เขาออกแบบมาให้มันเสียบได้ง่ายขึ้น อันเนี้ยเขาบอกว่าเสียบได้ง่ายขึ้น นี่คือเป็น patent เนี่ยตัวเนี้ยเขาจดลิขสิทธิ์แล้วนะเขาว่าจะช่วยว่าเสียบได้แน่นขึ้นนั่นเองเดี๋ยวให้น้องเสียบดูจะเป็นแบบนี้ คือเสียบถอดได้ง่ายขึ้น อันนี้คือ 24 pin สาย main หลักตรงนี้ 24 pin อันนี้ CPU ปกติครับ8 pin 4บวก4 8 pin โหเยอะว่ะมีสายกันชื้นให้ด้วย มีสายกันชื้นให้ด้วย อันนี้ SATA ครับ อันนี้ CPU ครับสิ่งที่ผมชอบคือรู้ป่ะเขาให้ CPU มาแบบ4บวก4หมดเลยนะ ไม่มี 8 อันเดียวแล้ว มี4บวก4ทั้งหมดเลย อันนี้ SATA ครับ อันนี้ VGA 8 pin VGA 8 pin เขาให้มาถึง 4 ช่องนะ 8 pin 4 ตัวที่เขาให้มา แล้วก็สายสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมนี่สายตัว 12 โวลต์ High Voltage HV High Voltage อันนี้คือแบบอันนี้โตโหดเลยเนี่ย 600 วัตต์มาตรฐาน อันนี้คือสายที่หนักที่สุดตอนนี้คือยิงเข้าการ์ดจอ อันเดียวแล้วจบ connector ออกมาเป็น4บวก4ใส่เข้าตรงนี้ โอเค ดูสายนะครับ สายมันเยอะมากนะ 2 4 6 8 10 12 โอ้โห 12 13 เส้นเยอะจัดเลย อันนี้เขาก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ คู่มือมาเป็น Super Flower ตรงนี้นะครับ ตัวของมันขอดูหน่อยซิเรามาแกะดูของมันกันนะหุ้มมาอย่างนี้อย่างดีเลย แกะมาปั๊บ ปั๊บ 5,890เหรอ ถ้าแม่ง80 Platinum ก็โคตรโหดแล้วอะออกมาปุ๊บ power supply ขนาดปกตินะ ไม่ได้ดูแบบเล็กใหญ่จนเกินไป ดูแบบกลางๆนะโอ้แต่หนักหนักเลยนะครับ อันนี้เขียน Leaddex ตรงนี้เป็นโลโก้ Leaddex อันนี้เป็นตะแกรง แล้วก็พัดลมขนาดเกือบเต็มเลยนะ 140 มิลแสดงว่า power supply ไม่ใหญ่ครับ ไม่ใหญ่เลย ไม่ใหญ่เลยนะครับ นี่ Leaddex Super Flower นี่ตัวบนๆเลยเนี่ย วางได้2ทางมีโชว์หมดตลอดนะครับ ด้านหลังก็อันนี้ก็เป็น AC เนาะ AC ปุ่มเปิดปิดมี ชอบว่ะ มันดูแน่นดีอะ มันดูแบบมันไม่เหมือนที่ผ่านมาแค่สวิตช์ตัวเนี้ยมันดูแบบ เอ้ย แม่งลั่นอะคืออารมณ์แบบ มันดูเป็นแข็งแรงครับท่านผู้ชมครับ ดูดิ มันก็เหมือนเปิดปิดสวิตช์ทั่วไปอะ เมื่อก่อนมันจะกองแก๊กกว่านี้อันนี้มันแบบหูมันแน่นเป๊ะเลยนะ อ่ะปิดไว้ อันนี้เป็นโหมด Eco ที่ผมเล่าไป Eco ก็คือถ้าเปิดโหมด Eco ปุ๊บเนี่ยพัดลมจะมีการปรับรอบให้มันต่ำลง โอ้โห แน่นชิบหาย อันนี้ข้างในที่ผมส่องดูเนี่ย โอ้โห capa เต็มไปหมดเลยนะครับ ระบบขดลวดระบบกระจายประจุ กระจายอะไรต่างๆนานาแล้ว100%จะเป็นที่ capacitor ทนความร้อนได้สูงสุด 105 องศา ดังนั้นตรงนี้ก็คือจะมีป้าย label ที่เขียนเป็น Super Flower ครับ นี่1,000 วัตต์ 14 XP ตรงนี้ Switching Power Supply 85 Platinum เห็นไหม Output เนี่ย 3.3 โวลต์ 20 แอมป์ครับ 5 โวลต์ 20 แอมป์ครับ 12 โวลต์ฟาดไป 83 แอมป์ Cymatic Platinum หมดเลยทุกอัน 85 Platinum Cymatic Platinum ทุกอย่าง Platinum หมด แล้ว Total Power คือจ่ายไฟได้1,000 วัตต์ 1,000 วัตต์ มี QC อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว connector ของเขา นี่อันนี้เขาเรียกว่า Universal Universal ตรงเนี้ยที่เป็น patent ของเขาเนี่ย คือมันสามารถเสียบ CPU กับการ์ดจออันไหนก็ได้ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าปกติเขาจะบอกตลอดโห Universal ของมันโหดมาก Universal ของมันเนี่ยคือปกติถ้าเราดู power supply ยี่ห้ออื่นนะ มันจะมีแบบอันนี้ 4 pin Molex อันนี้ 8 pin VGA อันนี้ 16 pin การ์ดจออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้คือ Universal มันถอดสายได้หมดทุกเส้นอันดับแรกใช่ไหมครับ มันจะมี fix แค่เมนบอร์ดอย่างเดียวที่เป็น 12 ช่องเดี๋ยว24 pin แต่ว่าที่เหลือเนี่ยความเท่ของมันเนี่ยคือมัน Universal หมดเลยคือคุณสามารถเสียบอะไรก็ได้ ถ้าไหนก็ได้เพราะปกติแล้ว power supply เก่าๆ หรือว่าตัวอื่นเนี่ยมันจะ fix เช่น ช่องนี้ต้องเป็น CPU นะ ช่องนี้ที่เป็น PCIe นะ ช่องนี้เป็น SATA นะ ช่องนี้เป็นพัดลมนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะ fix หมด หรือแม้กระทั่งช่องที่เป็นจ่ายไฟ 16 pin VGA ก็ fix แต่อันนี้คือไม่ fix ทุกอันจะเขียนว่า Universal หมดเลยซึ่งหมายความว่าผมจะเสียบอะไรก็ได้ ถูกต้องไหมดูดิ เนี่ย Universal ค้ำคออยู่ไหนเห็นไหม Universal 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 หมดเลยครับ โอ้โห อันนี้โหดนะ อันนี้ถือว่าโหดมาก ก็สมที่เขา เป็น patent หรือว่าจดลิขสิทธิ์ไว้ อันนี้ 24 pin โหอันนี้โหดมากนะครับในมุมนี้ เอาละนะครับ นี่คือพูดง่ายคือจริงๆแล้วรีวิววันนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะครับกับตัว LEADEX 7 ตัวนี้จาก Super Flower ตัว Pro ตัวนี้นะครับ มันคือสิ่งที่ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ความสำคัญกับ power supply แล้วกัน หลายๆคนน่ะไม่ได้ให้ความสำคัญกับ power supply เพราะว่าเขามองว่า มันไม่ช่วย frame rate เยอะขึ้น มันไม่ช่วยคอมแรงขึ้น แล้วมันก็ไม่ได้ช่วยทำให้แบบเก็บความจุได้เยอะขึ้นอะไรกันเนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้ว power supply มันคือหัวใจจริงๆนะ มันคือทำให้การ์ดจอของคุณอ่ะ 5090 ของคุณทำงานได้ ทำให้ i9 ทำงานได้ ทำให้ทุกอย่างทำงานได้เต็มประสิทธิภาพอะไรของมันนะครับ บางคนฝืนไงใช่ปะใช้คอมแพงๆแต่ใช้ power supply ราคาถูกอย่างเงี้ย มันก็ระเบิดตูมตามตูมตามก็มีให้เห็นบ่อยๆ รวมถึงการดับการจอฟ้าติดบ้างไม่ติดบ้าง มีเหตุผลจาก power supply เยอะนะครับ เสื่อมก็มีจอฟ้าก็มี เปิดติดไม่ขึ้นภาพก็มี เคยเป็นไหมเคยเจอไหมจอฟ้าบ่อยๆเปลี่ยน power supply หายเจอมีบ่อย แล้วก็เปิดติดแต่ไม่ขึ้นภาพ โอ้โห อันนี้ผมเจอกับตัวตอนเด็กๆนึกว่า CPU เสีย นึกว่าเมนบอร์ดเสีย นึกว่าแรมเสียอะไรเสียการ์ดจอเสีย เปิดติดไม่ขึ้นภาพ ทุกอย่างเต็มปกติเลย แต่ไม่ขึ้นภาพ ปัญหาคือ power supply คิดเอาแล้วกัน ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยผมเองเลยให้ความสำคัญกับ power supply มากที่สุดเช่นเดียวกัน แล้วผมเชื่อว่าตัว Super Flower ตัวเนี้ย LEADEX 7 Pro เนี่ยจะไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว ราคา 5,890 คุณได้1,000 วัตต์ 80 Plus Platinum คุณได้ยี่ห้อดังๆ อย่าง Super Flower คุณได้ประกันเทพจาก ARC Assisted Resources ผมรับรองว่าไม่ผิดหวัง Super Flower ยังไงก็คือ Super Flower และนี่คือ power supply ดีๆ ที่ I have แนะนำและไม่ได้อวยเลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Super Flower LEADEX 7 Pro 1000 วัตต์ 80 Plus Platinum 5,890 มีจำหน่ายที่ iHAVECPU ครับ